ทำเซียนคุยข่าววันนี้นะครับ มีข่าวมาแบบสดๆร้อนๆเลยกับ ดิสนีย์ มาร์เวล ที่เพิ่งทำการเบรกซีรีส์ She-Hulk สอง หนังเรื่องกัปตัน มาร์เวล สาม Ant-Man สี่ และ Eternal ภาค สอง นะครับ
โอ้
ซึ่ง
ยกเลิกเยอะขนาดนี้เลยครับ
ก็เรียกได้ว่าอยู่ดีๆก็ประกาศออกมาแบบตรงๆว่าไม่เอาแล้ว
หา
เออ ไม่เอาแล้ว ผมขอเบรกแบบไม่มีกำหนด
ถามจริง เพราะอะไรครับ แบบว่ามันหนังก่อนหน้ามันเจ๊งเยอะไงครับ
คือมันมีสองประเด็นครับที่คนเขาพูดถึง อันนี้ก็คือถ้าให้พูดก็ประเด็นแรกก็คือเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว บ๊อบไอเกอร์ได้ออกมาพูดแล้วว่า quality ของหนังมันไม่ดีพอมามาว่าเหมือนเขาเร่ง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 ทำเยอะเกินไป จนทำให้ quality มันดีไม่มากพอ แต่อย่างที่สองที่เขาพูดเอาไว้ก็คือ เขาจะเลิกสนใจ message หรือว่าเขาเรียกว่า agenda ข้อความแอบแฝงหรือ woke นั่นแหละ
อา
ที่ยัดเข้ามาในหนัง เออแล้วจะไปสนใจที่ entertainment แทน อันนี้พูดให้เคลียร์ก่อนนะครับ
อา
เขาไม่ได้พูดคำว่า woke เขาพูดคำว่า message แทน ว่าเขาสนใจ message มากเกินไป
เลี่ยงบาลี อย่างงี้เหรอ
เรื่องวาลี เรื่องวาลีคือเขาเขาบอกเขาจะกลับมาสนใจ entertainment เป็นหลัก อ่ะแสดงว่าก่อนหน้านี้มึง
อืม
นะนะนะ
ไปเน้นสนใจโฟกัสอะไรหรือเปล่า
เออตอนนี้ไม่สนโฟกัสอะไรวะ
แถมเลี่ยงบาลีอย่างงี้ก็ นะฮะ
ก็ไม่ยอมรับโดยตรงว่าเขาต้องอยู่กับวงการนี้นะ แต่สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของเงินซะมากกว่า
อืม
เพราะว่าหนังเอออย่างซีรีส์เรื่องชีฮักเนี่ย
ครับ
โดนด่าเละเทะ ก็อย่างว่าแหละ แม่งโหขี้แตกขี้แตกแล้วเนื้อเรื่องก็แย่มาก
อา
แล้วแล้วแถมไม่พอมันใช้ทุนสร้างไปเยอะมากถึง สองร้อยยี่สิบห้า ล้าน ระดับเดียวกับ The Little Mermaid ระดับเดียวกับหนังฟอร์มยักษ์หลาย ๆ เรื่องเลย
อา ใช่ครับ มันสร้างแบบหนังดี ๆ เรื่องหนึ่งได้เลยอะ
ใช่ แล้วมันก็ไม่ได้ฉายโรงไม่ได้อะไรด้วย มันก็ได้แค่เงินจากสตรีมมิ่ง
อืม
สตรีมมิ่งก็ได้เงินไม่ได้มากมายอะไร
อา ครับ
กับอีกอันหนึ่งคือ The มาไอ้กัปตันมาเวลภาคสาม ที่ภาคล่าสุดเพิ่งออกไปสดๆร้อนๆเลย
ไม่นานนี่เองนะ
เพิ่งลง Disney Plus นะครับ ลองเข้าไปดูได้ รับรองสะใจ โดยที่เรื่องนี้ก็เจ๊งยับเหมือนกัน ด้วยต้นทุน สองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ทำเงินไปได้เพียงแค่ สองร้อย ล้าน เท่านั้น
โอ้โฮ
เท่านั้นแบบเท่านั้นเลย
ยับ ๆ เท่าทุนก็ไม่ได้
เท่าทุนก็ไม่ได้ เรียกว่าเอ่อเฉือนเนื้อออกมาก็เลือดไหลทะลัก
โอ้โฮ
<laughs> ไม่มีเงินเข้าไปอุดเลย เรียกว่าขาดทุนยับ เรื่องนี้ก็โดนวิจารณ์ว่าไม่ได้ไม่ได้โดนวิจารณ์ว่า woke หรืออะไรนะ เรื่องนี้โดนวิจารณ์หลักๆ ก็คือบทมันห่วย ตัวละครไม่มีเสน่ห์
ครับ
เอ่อตัวละครไม่น่าสนใจ คือพูดง่ายๆก็คือหนังมันกากแหละที่เขาด่าๆกัน
อา อาไม่ ไม่ค่อยดูกันแล้ว
อืมคนก็ไม่ค่อยชอบกัน หากลุ่มลูกค้าตัวเองไม่เจอ และเรื่องที่สามที่โดน cancel ก็คือ Ant-Man สี่ ซึ่งเรื่องนี้มันมาผลกระทบมาจาก Ant-Man ภาคสาม The Quantumania
ครับ
ที่ล้มเหลวเหมือนกัน โดยที่ทุนสร้างคือ สองร้อย ล้าน แต่ยังดีหน่อยอันนี้ได้รายได้ สี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเขาเรียกว่าเข้าเนื้อไม่เยอะ
อา ไม่เจ็บตัวมากอันนี้
เออเข้าเนื้อไม่เยอะผมว่าก็เข้าเนื้อหลักร้อยล้านนั่นแหละ
ครับ
เออไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าแบบเท่าเดอะมาเวล
เออ เท่าเรื่องก่อนหน้า
ส่วนเรื่องโดนด่าก็แบบว่าหนังมันหลักๆแล้วก็หนังมันไม่ได้สนุก
เสน่ห์มันหายไปด้วยหรือเปล่าอะ อย่าง อย่างผมดูภาค สาม เงี้ย ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้สนุกเสน่ห์เท่ากับภาค สอง ภาคแรก
ผมว่ากลิ่นมันหายไปเยอะด้วยแหละเหมือนประมาณว่า Ant-Man ส่วนใหญ่ก็กลิ่นมันจะแบบทรงประมาณแบบฮีโร่บ้านๆหน่อยอะ
อา ครับ แล้วก็ต้องมีความ
เออ
comedy อะไรหน่อย
ให้ปกป้องครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วแบบถึงแม้ว่าภาคก่อนหน้าไอ้ The Wasp จะไม่ได้ดีอะไรมากมายนะแต่ว่าแบบกลิ่นมันก็ยังมีอยู่
ใช่ มันก็ยังดูดีกว่าภาคล่าสุดที่
อันนี้มันดูเหมือนแบบ
ดู
wannabe ไปปกป้องจักรวาลเงี้ยไปเจอแคงแคงก็งอกง้อยงอกง้อยโดนมดกระทืบตายอะไรเงี้ยมันแบบก็ผมว่ามันก็ไม่สนุกเท่าไหร่นั่นแหละเออและอย่างที่อันอันสุดท้าย
ใช่
Eternal สอง คืออันนี้ผมว่ามันเงียบที่สุดละ
อา ใช่ครับ
แบบว่า
เพราะว่าผมยังงงอยู่ว่ามันจะมีภาคต่อด้วยเหรอ?
มันเงียบมากเพราะว่ามาไอ้ Eternal หนึ่งเนี่ยมันปูไว้ให้ต้องมี Eternal สองอยู่แล้ว
อา ครับ
เห็นไหมถ้าต้องใส่ Star Fox ในตอนจบ
อา
End Credit End ตอนจบโดนจับไปนู่นนี่นั่น
ครับ
เออเขาเรียกว่า End Credit เต็มไปหมด
อืม แต่ว่าข่าวเกี่ยวกับทำภาค สอง มันเงียบมากเลย
เงียบเงียบเงียบเพราะว่าหนึ่งแล้วมันมันทำค่อนข้างยาก
อือฮึ
มันแบบคือทรงภาคหนึ่งอ่ะมันมันเรียกว่ามันเปิดศักราชแห่งการโดนด่าเลยล่ะ Eternal เนี่ยมันเป็นเรื่องแรกเลยที่มันมันมาแล้วมันเปิดศักราชแห่งการโดนด่าเออแบบเละเทะ
ผมว่ามัน มันหลุดโทนหนัง มาร์เวล ไปไกลอะ
อันนี้ผมถ้าผมอยากจะโทษนะผมโทษผู้กำกับโครเอเชียที่ที่เขาเป็นผู้กำกับหนังรางวัลนะนะ
อา แล้วก็เหมือนพ เขาพยายามใส่สไตล์ของตัวเองมากเกินไปด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ก็แบบสไตล์ country country นั่งมองขอบฟ้าคุยกันยืดยืด
Slow burn <chuckles>
อืมผมว่าเขาเหมาะที่จะไปทำแบบนำท่องเที่ยวมากกว่า
อา หรือไม่ก็ไปแบบสายรางวัลไปเลย
เออ เออ
แบบไม่ ไม่ควรจับแบบหนัง อ่า entertainment ทางนี้
ใช่หนังพี่แกคือนั่งขี่ม้าชมวิวทั้งเรื่องงี้ก็
ครับ
ก็ไม่ไหวป่ะหรือว่า
มันมัน มันไม่เข้ากันน่ะ
Eternal นะเจ็บเอาเรื่องอยู่ทุนสองร้อยสามสิบล้านและได้กำไรมาเพียงสี่ร้อยล้านเท่านั้นก็เรียกได้ว่าไม่เละเท่า The Marvel แต่ก็ก็เละกว่า Ant-Man นิดนึงก็เรียกว่าเจ็บพอตัว
ครับ
ผมว่าเนี่ยจากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมว่าสาเหตุหลักๆแล้วนะเป็นเรื่องของเงินซะมากกว่า
อืม
นอกจากเรื่องงบเรื่องเรื่อง agenda เรื่องการทำงานเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเงินที่ว่าก็หนังมันเจ๊งอ่ะ
อาก็จริง
เออ หลักๆหนังมันเจ๊งจะไปทำภาคต่อทำไมวะ
ก็ใช่ครับ
เออ
ใครจะไปทำแบบเห็นอยู่แล้ว อะไรอย่างงี้
เพราะอย่างกับไอเดิมไอกัปตันมาเวลอันอื้อฉาวที่พอหนังแบบว่าคนมันด่าเละเทะเลยนะทั้งบททั้งตัวบีลาสันเป็นมหากาพย์ได้เลยบีลาสันนี่คนเกลียดเยอะมาก
อา
ทั้งบททั้งบีลาสันทั้งอะไรทั้งอย่างทั้งมาตรฐานว่าความ woke อะไรแต่ว่าหนังมาได้พันล้าน
อ๋อ ก็ภาคแรกมันทำเงิน
ใช่แต่ต้องต้องพูดด้วยว่าอันนั้นเพราะว่ามันติดกับ Endgame ด้วยแหละ
อา ครับ แบบว่าคนยังไม่รู้ไง ยังไม่รู้ว่า
เออแล้วมาเวลก็บอกว่าต้องไปดูเพราะว่าแต่ตัว Endgame ต้องดูนี้ก่อน
อา มันเชื่อมกัน
เออมันแบบเป็นต้นแบบต้นเรื่องอะไรเงี้ยโดนหลอกกันแหละโดนกันทุกคนอ่ะ
ก็
กูคุณผมโดนทุกคนไม่ต้องห่วง
แค่แค่เล่าประวัติของกัปตัน
เออ
อันนั้นเลย
กูคุณผมโดนทุกคนอะแม่งเหมือนกระชากเงินไปแบบหน้าด้านๆ แต่นั่นแหละ
ฮะ
ก็ขนาดหนังโดนด่าขนาดนี้ก็ยังทำภาคสองต่อ
อ่ายังเข็นออกมาได้
เออผมว่าว่าเรื่องเงินแหละ เขาคิดว่าแบบเอ้ยไม่จริงหรอกที่โดนด่าแม่ง วัยวัยรุ่นอินเทอร์เน็ตอย่าไปแคร์
อ่ามันก็คงคิดแหละว่าเพราะว่าภาคแรกมันทำไปถึงตั้งพันล้านได้อะมันก็เลยแบบคงมีความมั่นใจอยู่อะ
ก็ ก็พูดง่ายๆก็ ทำภาคสองออกมาแม่งแทบจะทบกบต้นบ้านผึ่งได้เลย
โอ้โห ก็คือเอาทุนที่กำไรมานี่
ก็
ละลายไปกับภาคสอง
ก็ทุนสร้างสองร้อยเจ็ดสิบอ่ะอ่ะ
อ่ะ
เออแล้วก็ตีค่าโปรโมทอีกสักร้อยห้าสิบอ่ะ
อ่า
เออตีค่า back-end นู่นนี่นั่นอีก
ก็ห้าร้อย
เออมีห้าร้อยอ่ะ แล้วได้กลับมาสองร้อยหาลงหนังไปครึ่งหนึ่งร้อยหนึ่ง
อืมก็เจ็บหนัก
แล้วก็ไปรออ่ะรอสตรีมมิ่งอีกได้เต็มที่ก็ร้อยสองร้อยก็ผมว่าก็มีเจ็บหลับสามร้อยล้านนะอ่ะแน่ๆ
เจ็บอยู่นะฮะ
เออมีเจ็บหนักสามร้อยล้านชัวร์ๆอ่ะข่าวต่อไปนะครับ
ครับผม
เป็นข่าวอีกอันที่น่าสนใจที่เพิ่งออกมา มีกระแสอีกรอบหนึ่งกับหนังเรื่อง National Treasure ภาคสาม
โอ้หนังเรื่องนี้ผมชอบมากเป็นหนังล่าขุมทรัพย์ที่ สนุกไม่แพ้กับอินเดียนาโจนเลย
โอ้โหผมชอบมากกว่าอินเดียนา
อืมผมว่ามันมี สไตล์มันต่างกัน
อ่าสไตล์มันต่างต่างกันอินเดียนาโจนมันยังแบบมันกึ่งแฟนซีแอคชั่น
อ่าใช่มันมันจะแฟนตาซีจ๋าเลย
เออ ใช่ฉากในตำนานนี่มันฟันดาบแล้วก็ยิงปืนใส่เออนั่นแหละมันเป็นแบบมันเป็นผจญภัยแบบอีกแบบหนึ่ง
อ้าว ฮะ
เออส่วนไอ้ National Treasure นี่จะผจญภัยแบบ เขาเรียกว่า ผู้ดีหน่อย
อ่าสถานที่จริง
<laughs> ไม่เข้าป่าเยอะเออไม่เข้าป่าเยอะ
เน้นแบบ สถานที่โบราณตามใกล้ๆเมือง
เอออยู่อยู่อยู่ชายหาดอยู่ริมเมืองซะเยอะอะไรเงี้ย โดยที่มีนิโคลัสนิโคลัสเคจเล่นนำภาคหนึ่งภาคสองค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จและภาคสามก็หายไปนานและมีข่าวมาอยู่เรื่อยๆว่าจะทำจะทำจะทำ แต่สุดท้ายหลังจากที่เขาบอกว่ากำลังจะมีคนแบบว่าเรียกคนเขียนบทมาทำแล้วตอนมาใหม่เมื่อประมาณปีสองพันยี่สิบอยู่ดีพี่แกก็พลิกล็อกไปสร้าง National Treasure ที่เป็นซีรีส์แทน นี้ไปสร้างซีรีส์แทนซึ่ง ซึ่งแบบประมาณมันก็มีข่าวมาอีกว่าเหมือนเขาจะเอานิโคลัสเคจมาช่วยเล่นหรือมาออกเป็น cameo แล้วก็
อ่า
เพื่อดันไปซีซั่นเอ้ยเพื่อดันไปภาคสามใช่เพื่อที่จะแบบเหมือนประมาณว่าแบบส่งไม้ต่อให้รุ่นใหม่อะไรเงี้ย
เป็นภาคสาม อ่ามันทรงทรงเดียวกับอินเดียนาโจนอย่างเงี้ยไม่รู้นะ
เออ แต่แต่ที่หลักๆนะครับก็คือ ไอ้หนัง ไอ้ซีรีส์ Indiana Jones ของ Netflix ของ Disney อันใหม่เนี่ย แม่งเจ๊งยับแล้วถูกเขาครหาว่าบททั้งห่วย ทั้ง woke แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวนางเอกนี่คือ cliché สุดๆของข้อของคำที่ว่าจะ woke ได้ แล้วก็แบบเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคนที่ย้ายเข้ามาในประเทศมีมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวอ่ะเออเป็นเกี่ยวกับกฎหมายของอเมริกาผมจำได้ ดี เอ ดี ซี อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คนแบบว่าคนที่ย้ายมาอยู่ในประเทศนี้แบบผิดกฎหมายตั้งแต่เด็ก
อา แบบผีน้อยเหรอครับ?
เออแบบไม่ไม่เชิงผีน้อยเหมือนเหมือนพ่อแม่หนีเข้ามาประเทศแบบผิดกฎหมาย
แบบลี้ภัย
เออแล้วแบบแล้วเอาลูกมาด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
นางเอกมันไม่ใช่ประชาประชาชนของอเมริกาไง
ครับ
เออมีประเด็นนี้เข้ามาเกี่ยวด้วย
อืม ก็แบบมี เมสเซจ ยัด เมสเซจ
ยานเพเศษมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เป็น
มาแล้วแล้วนางเอกก็ตามสุดเลย ฉลาดเก่ง โดนกดทับพูดไม่มีใครฟัง คุณคุณว่า
นี่มัน นี่มัน role model ของดิสนีย์ครับ
คุณคุณว่าเออคุณคุณว่ามันก็มาทรงนั้นแหละครับ แล้วก็เนื้อเรื่องก็อ่อน สุดท้ายแล้วทั้งนักวิจารณ์และคนดูก็ด่าชัด <laughs> ด่าเช็ด ด่าเช้าด่าเย็น
ไอ้ตัวซีรีส์นี่มันยังฉายอยู่ใน Disney Plus ไหมครับ หรือ
รู้สึกว่ามีอยู่
มีใช่ไหมครับ?
มีอยู่สิบตอนพอพอฉายได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งประกาศ cancel ซีซั่นสองเรียบร้อยเลย
อ้าว ก็ไม่แปลกใจ เพราะผมรู้สึกว่ามันแบบเงียบแบบเงียบมากอะตัวซีรีส์อะ แบบขนาดที่ผมแบบตามข่าว อะไรเงี้ย ผมยังเห็นแบบไอ้การประกาศสร้างซีซัน สาม มากกว่าครับ เกี่ยวกับตัวซีรีส์นี้อีกครับ
ก็เรตติ้งยังไม่ทันขึ้นดีอะแม่งโดน cancel แล้ว
แสดงว่าหนักจริงครับ
เออหนักจริง ก็แล้วมันก็เลยทำให้โอกาสที่เกิด National Treasure ซีซั่นสามนะครับ หายไปด้วย จนถึงขนาดที่นิโคลัสเคจโกรธและให้สัมภาษณ์ล่าสุดเลยว่า No, there is no National Treasure three. If you want to find treasure, don't look at Disney. Okay, it's not there. ก็
โอ้
ประมาณว่าแปลประมาณว่าไม่มันจะไม่มี National Treasure ภาค สาม แล้ว ถ้าคุณอยากจะหาสมบัตินะเหรอ ไม่ต้องมองไปที่ดิสนีย์หรอก มันไม่อยู่ที่นั่น
โอ้โฮ คมอยู่นะอันนี้
เออ
ไม่มีอีกแล้ว
ด่าก็เหมือนด่าเออ
ก็คงแบบทำใจไว้แล้วว่าแบบอนาคตที่จะเกิดขึ้นมันไม่น่าจะมีแล้ว
อืม แล้วก็เห็นว่าล่าสุดไปเจรจารับบท Spider-Man Noir ใช่ไหม
ครับ อา ไปกับของ Sony
โซนี่มันมันหนังนัวนี่มันหนังอะไรหนัง
เป็นน่าจะทรงแบบนักสืบหรือเปล่าครับ แบบว่าไอ้ Spider-Man Noir ที่เราจะเห็นอยู่ในไอ้ Spider-Verse อะ จะเป็นขาวดำเป็นทรงนักสืบ
อ่า เป็นภาคแยกเลยเหรอ
เหมือนจะเป็นภาคแยกอะครับ
อู้น่าสนใจอยู่นะ
ก็อาจจะได้ Nick Cage มารับบทเป็นตัว Spider-Man ตัวนี้ก็ได้
นี่เคสเขาพยายามที่จะ comeback อยู่แล้ว
อืม
เขาแบบดูพยายามมาก ๆ ที่จะแบบกลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง
อา แล้วผมว่าเรื่องนี้ถ้าแบบได้ ได้บทผมว่าอาจจะเหมาะนะ เพราะว่าแบบ อ่า ด้วย Spider-Man Noir เงี้ย มันเป็นทรงแบบนักสืบ มันต้องคิดวิเคราะห์ แล้วแบบใช้คาแรกเตอร์แสดงอารมณ์เยอะมาก ๆ ผมว่า Nick Cage น่าจะเป็นไปได้
เพราะผมผมเห็นใจเขาอยู่นะว่าแบบถึงแม้เขาจะทำตัวกินเกรียนไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีตอนที่มันดัง
ครับ
เอาเงินไปใช้เล่นอะไรเงี้ย
อา ไปซื้อยับเลยนี่
เออ เออ แต่ว่าแบบพอเห็นความตั้งใจแล้วดูเหมือนว่าเขาอยากจะ comeback จริง
อา ใช่ครับ เพราะว่า หนังดีๆที่เขาเล่นมันแทบนับเรื่องได้เลยอะ
เออแล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าเขาไม่ได้จับหนังแบบเกรด tier A tier S อีกเลยป่ะ
ใช่ครับ
ไม่จับ tier B หมดเลยอะ
ส่วนใหญ่เล่นแต่หนังเกรดบีเพิ่งแบบกลับมาได้ช่วงปีนี้ฮะที่แบบไปเล่นกับเปโดรปาสคาลที่แบบหนังที่เป็นเล่นเป็นตัวเองอ่ะ
มัน อ๋ออันนั้นผมก็ถือว่า B นะ
อ่า
ผมก็ถือว่ามันไม่ใช่หนัง tier A นะใครใครไปดูก็อะไรของมันวะผมว่ายังไม่ถึง
อ่า
A นะนั่นน่ะ
แต่แต่แต่เรื่องที่กลับมาล่าสุดเหมือนเรื่องไอ้แมนดี้อะครับอันนั้นน่ะเขาบอกว่ามันจะทรงเกรดบีหน่อยแต่ว่าเป็นหนังที่แบบว่าได้คะแนนรีวิวดีที่สุดในรอบหลายปีเสียเล่น
ไม่ไม่แต่แต่ที่พูดถึงก็คือว่ามันเป็นเชิงแบบ
อ๋อ production
หนังไป production มันระดับ B นะแล้วว่า
อ่า อ่า
คือคือนิโคลัสเคจมันมีฝีมือสูงอยู่แล้วคือที่ผมจะสื่อก็คือมันไม่ได้เล่นหนังเกรด A ที่แบบทำให้ฝีมือที่มันมีโอเคอยู่แล้วแล้วมันแบบสามารถแบบพังงานแล้วก็กลายไปยืนกลับมายืนแถวแถวหน้าของวงการได้
อ่า
มันได้แค่แบบหนังเกรด B ที่แบบบอมันเก่งมากๆเอามาแสดงก็มีแต่คนตบมือโอ้ยเชี่ยหนังแม่งใช้ได้เลยนี่หว่า
อ่า อ่า
แต่ว่าก็ก็ได้ก็ได้แค่นั้นอ่ะเออแสงสปอตไลท์มันไปไม่ถึง
อืม ใช่ ก็ใช่เพราะว่าแบบมันแกก็น่าสงสารเหมือนกันนะอย่างขนาดแบบไอเรื่อง The Flash นะฮะที่แกได้อุตส่าห์แล้วมาเป็น cameo ทั้งทีก็แบบแทนที่จะมาเป็นตัวเป็นๆก็มาเป็นแค่ ซี จี กราฟิกอย่างเงี้ยแบบก็เออน่าสงสาร
อืมใช่ ไม่รู้ว่าเขาตกตกลงกันยังไง ไม่รู้ว่าเวลาถ่ายไม่ตรงหรือว่าอะไรยังไงถึงว่ามาเป็นแค่นั้น
ก็แอบน่าเสียดายเหมือนกันนะฮะ
โอเคแล้วนอกจากข่าวหลักแล้วมีข่าวอะไรอีกครับคุณต้น
อ่าอันนี้ก็จะมีข่าวเป็นดราม่าเกี่ยวกับหนังเรื่องหนึ่งนะครับที่อ่าเหมือนจะเพิ่งลงฉายใน Prime Video นะครับกับเรื่อง The Ideal of You ครับ
อันนี้ฉายแล้วเหรอครับ
กำลังจะลงฉายเนี่ยนะครับทาง Prime Video ก็คือนำแสดงโดย Anne Hathaway ครับ ซึ่งเรื่องนี้นะฮะมันจะมีดราม่าตรงที่ไอภาพยนตร์ The Ideal of You เนี่ยมัน based on มาจากแฟนฟิกของวง One Direction นะ และไอแฟนฟิกเรื่องนี้มันเหมือนมีปัญหาที่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ grooming แฮร์รี่สไตล์ฮะเพราะว่าในเรื่องอะแฮร์รี่สไตล์ตอนนั้นนะอายุประมาณสิบเจ็ดปีแล้วก็ถูกเขียนบทให้ว่าต้องชอบเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีอายุแก่กว่า
อธิบาย grooming นิดนึงสิครับ
grooming ก็อ่าพูดพูดในไทยง่ายๆก็เลี้ยงต้อยอะฮะ
หลอกเด็กแล้วแหละ
อ่า
อ่า
แบบว่าคนแก่มา เลี้ยงต้อยอยู่กับเด็กมามากๆเพื่อแบบหวังกินเด็กคนนี้อยากอะไรประมาณเนี้ย
กินเด็ก หลอกเขาเรียกว่า ไม่จีบตอนนี้จะเสียดายตอนโตใช่ไหม
อ่าประมาณเนี้ยจีบตอนเด็กแถมฟรีตอนโตอ่า
อ่า
มันคืออันนี้เลยฮะ ซึ่งแบบว่าคนไม่โอเคกับหนังเรื่องนี้มากๆเพราะว่าหนังมันแบบ พยายามทำทุกอย่างอ่ะให้แบบว่าเหมือนแฮร์รี่สไตล์มากที่สุดเพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยมีการแบบสักรอยสักที่แบบว่าอยู่บนจุดเดียวกับตัวแฮร์รี่สไตล์มีวันเกิดวันเดียวกันแถมเป็นนักร้องบอยแบนด์เหมือนกัน
ก็คือพูดง่ายๆก็แต่มันเอามาจากแฟนฟิกแฮร์รี่สไตล์ถูกป่ะ
อ่าใช่ครับ
แต่ว่ามันก็แค่ใช้เรียกว่านี่คือแฮร์รี่สไตล์ไม่ได้
อ่าแล้วมันเหมือนว่า มีคนแบบว่าไปจับโป๊ะมาอีกได้ว่าแฟนฟิกอะมันไม่ได้เหมือนตัวแฮร์รี่ขนาดนั้นมันพยายามเบี่ยงแต่ว่าตัวหนังอะพยายามชี้ให้ว่าไอเนี่ยคือแฮร์รี่สไตล์
อ๋อคือแฟนฟิกมันยังเบี่ยงมากกว่าหนังอีกดู
ใช่ฮะแฟนฟิกมันพยายามเบี่ยงออกไปแล้วแต่ว่าหนังมันพยายามตบให้คนรู้ว่ามันคือแฮร์รี่
อืมก็นั่นแหละมันวิธีการเขา
ฮะเรื่องเรื่องนี้แบบว่าแฟนคลับของ
เออ
One Direction ก็แบบไม่โอเคมาก
ก็ไม่ก็ไม่แปลกใจนะไม่ไม่แปลกใจผมว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะที่แฟนคลับจะไม่พอใจเออ
ๆมันมันมันเสียหายกับตัวศิลปินได้อะไร
แต่ผมถือว่าเสียหายไหมก็ ผมไม่ถือว่าเสียหายนะ
ฮะ
ผมถือว่ามันมันก็แค่ศิลปะแล้วก็แบบ
อืม
การทำอะไรสักอย่างในวงการภาพยนตร์อ่ะ
ฮะ
แต่ว่า ถ้าถามว่าแฟนคลับไม่พอใจไหมอันเนี้ยถูกต้อง
อ่า
ใครก็ใครก็ไม่ชอบบ้างถ้าแบบสมมติเราแบบมีไอดอลแล้วมันก็แบบเอามาเสียดสีไอดอลเราแบบ อย่างที่เราไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องปกติ
อ่า แบบทำทั้งทีทำไมไปทำเรื่องดีๆบ้างเออ
เออมาเออ
เอามุมนี้มา
มึงจะมา grooming อะไรสุดหล่อของกูวะ
นะแล้วแบบขนาดแบบแฟนฟิกอุตส่าห์เฉหลบมึงก็เฉหลบให้หน่อยก็ไม่ได้ทำไมต้องมาชี้ให้แบบ
เออ
เป็นคนนี้อะไรอย่างงี้
อยากจะเอาให้เข้าเป้าแล้วเกินเพราะถ้าเพราะถ้ากลับบทกันนี่กลายเป็นเด็กผู้หญิงกับคนแก่นี่รู้เรื่องเลยนะ
อ่าใช่
รู้เรื่องเลยนะ
แต่จริงๆมันก็มันก็คือคล้ายๆกันหรือเปล่าอะ
มันหลักการเดียวกัน
แค่มันกลับ
แต่แค่ความโหดร้ายมันต่างกันแค่นั้นเอง
ทาง อืมอันนี้แค่กลับว่าเด็กมันคือตัวตัวตัวเด็กผู้ชายอะไร
มันดูโรคจิตต่างกันเลยนะเออ
อ่าฮะมันดู soft ลงนะพอมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ดู soft ลง
ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งฮะอย่างเพลงที่แบบว่าดังมากๆในปีที่แล้วครับอย่างเพลง I'm Just Ken เนี่ยฮะ เอ่อพี่รู้ไหมครับว่าเพลงนี้จริงๆแล้วมันเกือบจะไม่ได้ประกอบภาพยนตร์บาร์บี้ด้วย
โอ้ได้แต่เพลงนี้ติดหูนะ
ดีมากเลยติดหูแล้ว
ถ้าเต้นมันก็ติดหู
สะท้อนตัวตนของเคนได้ดีมากนะ
เออถ้าเต้นมันก็ติดหูนะ
ชอบที่มันแบบมันเหมือนกึ่งเล่นกึ่ง
เออ
ตลกอะ
ไม่แต่หนังมันอย่างนี้ทั้งเรื่องอยู่แล้ว
นะ ซึ่งเรื่องนี้แบบที่แบบเป็นประเด็นดราม่าคือตัวมาร์คลอนสันเนี่ยนะฮะเป็นที่เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงเนี้ยเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าจริงๆอ่ะเพลงเนี้ยอาจจะไม่ได้ประกอบบาร์บี้เพราะว่าค่ายไม่ชอบเพราะว่า แบบเอาตัวไรอันกอสลิงมาเต้นทำอะไรแบบเนี้ยมันแบบมันไม่ได้ค่ายไม่ชอบแต่ว่าผู้กำกับก็แบบยืนการว่าไม่ได้เพลงนี้มันสะท้อนตัวตนเคนเลยนะ
อืม
ฉันไม่ยอมก็เลยแบบไปบอกกับค่ายว่าฉันต้องการเพลงนี้มากในทุกตารางของร่างกายฉันอะไร
กูจะเอาอ่ะ กูจะเอาอ่ะเออ
คือเหมือนไฟทุกทางอ่ะ ก็เลยแบบค่ายก็เลยต้องยอมว่าก็มีเพลงนี้มา
คือพวกนี้ผู้กำกับก็คิดถูกนั่นแหละ
ใช่ครับ
เออแต่ถ้ามองมองมองจากข้างบนลงมานะก็ถ้ามองตั้งแต่โปรเจกต์ไอเดียก็ก็ดูแปลกอยู่นะ
อ่า แปลกแบบว่าเงาใครมาเต้นแบบอะไรเนี่ย
แล้วเต้นแปลกๆแล้วทำหน้าเพลงก็แปลกๆเสียหมดอะไรเงี้ยแต่แต่คือพอพอดูทั้งตัวหนังแล้ว
อ่า ภาพรวมแล้ว
<laughs> ถือถือถือว่ามันมันก็ไม่แปลกนะ
ไม่แปลกแล้วก็
เออ
ขาดไม่ได้ด้วย
เออใช่มันเป็นอะไรที่คลาสสิกไปเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่าเรื่อง ข่าวเด็ดๆให้ฟังใหม่
ใช่ครับมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังครับ
ครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม